สวัสดีครับ สวัสดีนะฮะสวัสดี FC รถแตนของร้านส.เจริญยนต์จังหวัดบุรีรัมย์ทุกท่านนะครับวันนี้ผมจ่าบอยก็ มีอีแตนมานำเสนออีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะเป็นอีแตน4ล้อนะครับ4ล้อธรรมดานะครับมาพร้อมกับเครื่องยนต์ คูโบต้า11 แรงนะครับ นิ่มๆนะครับตัวนี้เครื่องนิ่มมากนะครับ รถสวยได้เดิมนะครับรถสวยเดิมโครงสร้างเดิมนะครับแต่สีเราเก็บให้ใหม่นะครับ ยางสวย4เส้นนะครับ เหล็กล่างเป็นเหล็กล่างหน้า4เดิมสวยทั้งเส้นไม่มีดามไม่มีผุแหนบเต้าอัจจรบี นะครับเป็นแหนบ2ชั้น ยางล้อหลังเป็นยางตะกุยนะครับ กระบะไม้นะครับโครงสร้างสวยนะครับ ไม้ยังเป็นเหลี่ยมอยู่เลยนะครับตัวนี้ สวยมากนะครับ พื้นดีครับ พื้นสนิทแนบสนิทเลยนะครับ เก็บสีให้เรียบร้อยเป็นรถ5เกียร์นะครับระบบเบรกเป็นเบรกน้ำมัน นะครับ ให้ดูซัสซีทั้งสองฝั่งครับไม่มีดามไม่มีผุนะครับแหนบเต้าอัจฉริยะสวยเลยนะครับ ท้ายก็จะเป็นโตโยต้านะครับ ยางตะกุยนะครับ สวยนิ่ม ครับ เป็นรถ5เกียร์นะครับ อู่เดิมก็จะเป็น อู่อมาตย์เอกนะครับ อู่ดังทางจังหวัด นครราชสีมานะครับอู่ดังทางโคราชนะครับ เดี๋ยวลองสาธิตลองขับให้ดูครับ เหมาะเลยครับอีแตน4ล้อ เข้าไร่เข้าสวนขนพืชผลทางการเกษตรขนหญ้าขนฟางนะครับ น้ำหนักบรรทุกก็อยู่ 2-3 ตันครับกำลังดีนะครับ ขับดีวิ่งดีมากครับ ครับวิ่งดีนะครับตัวนี้ พี่น้องท่านใดนะครับหารถไว้ใช้งานก็โทรศัพท์มาพูดคุยกันนะครับ 085-659-6501 นะครับเบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้เลยนะครับ เรามีบริการจัดส่งในทั่วประเทศนะครับเก็บเงินปลายทางได้นะครับ โทรมาคุยกันนะครับหรือจะมาดูรถที่รถจอดอยู่ที่ตำบลแสลงพันธ์นะครับบ้านแสลงพันธ์อำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ สำหรับพี่น้องท่านใดนะครับสนใจหารถไปใช้งานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอีแตน4ล้ออีแตน6ล้ออีแตน6ล้อดำนะครับ ก็โทรศัพท์มาพูดคุยกันนะครับ ทางร้านมีหลากหลายรุ่นหลากหลายราคาให้ท่านเลือกนะครับ ไม่ว่าจะเป็น4ล้อ6ล้อดำไม่ดำก็โทรศัพท์มาพูดคุยกันนะครับ บริการจัดส่งในทั่วประเทศเก็บเงินปลายทางได้นะครับ สำหรับคลิปนี้คันนี้ขอบพระคุณมากครับ